เมื่อเวลา 7 นาฬิกา 40 นาที วันที่ 16 ตุลาคม 2567 ที่รัฐสภาค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะ ได้เดินทางมายังอาคารรัฐสภา พร้อมทีมอารักขาส่วนตัว โดยขึ้นมาบริเวณชั้น 2 หน้าห้องประชุมสภา เพื่อมาเซ็นชื่อและยืนยันตัวตน ก่อนที่จะเปิดประชุมในวันนี้เวลา 9 นาฬิกาค่ะ เมื่อพลเอกประวิตรเซ็นชื่อเสร็จสิ้น ได้ขึ้นรถส่วนตัวเดินทางออกจากรัฐสภาไปทันที ทั้งนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรแทบไม่เคยปรากฏตัวที่รัฐสภา กระทั่งนายพร้อมพงษ์ นพฤทธิ์ อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะ ได้ออกมาเปิดเผยและตรวจสอบการขาดประชุมของพลเอกประวิตรพบว่าตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม 2566 ถึง 19 กันยายน 2567 ที่มีการประชุมทั้งหมด 95 ครั้ง พลเอกประวิตรขาดประชุมถึง 84 ครั้งค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN